ได้แต่ได้หมดอะ
อัดแล้วนะอัดแล้วนะ อ้าวมันไม่เล่นตัวหนึ่ง
มันเกมดีป่ะ
เอาเรากัดก่อน
น้อยเหมือนเดิมนะพี่น้อย
อืม
แต่ทางบีแชมป์จัดการ เลย
ไปบียาวนะครับ
เนี่ยพี่ต่อพี่ต่อเราเข้าผมเนี่ย เออผมชอบยืน
เนี่ยเหรอ
มาแล้วพี่น้อยเตะ
ไม่ต้องนั่ง แอลเนี่ย
มาหัวแคนประเดิม
ปาระเบิดหรือเปล่าเนี่ย ปาระเบิดไม่นับมั้ง
เอเข้าเยอะ
มีนะพี่น้อยหลังคาเฟ่อะ เข้าแล้วเหรอพี่น้อย
เข้าแล้วเข้าสองสามตัวนะ
ไหนอะ
หลังกองเขียวเนี่ย
ไหนวะ
โอ้โหจะฟันแล้วหน่อย ฟาด
อะไรเงี้ยเอ้ยอยู่สองคนเนี่ยนุ่งนิ่งนุ่งนิ่ง
โอ้ย
เออ
คุยอยู่สองคนเนี่ย
บีเงียบไปเลยเหรอโอ้โหมันไม่ยอมเว้ย
ไม่ยอมไม่ยอม
ผมนี่ขึ้นเลย
ผมนี่ยุ่งเลย
ไอ้แชมป์กลางล่าง โอ้ยมันจะหลอยหลัง เฮ้ยแอลมีนะยิงกระจกอยู่นะ
ใช่พี่
ของหน้ายาว
เฮ้ยแนวโดด
โดดเลยเรา กระจกมันยังไม่ยิงเลย แล้วปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันโดดมา เจ็บ
อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก
เจ็บนะแอลเจ็บนะ
อยู่ข้างนอกอยู่
เฮ้ยบนฐานไปหลังเอแล้วไปหลังเอแล้ว วิ่งไปหลังเอพี่ไอ้
พี่น้อยอยู่เอป่ะพี่น้อย
ไม่มันวิ่งมาหลังเอ
อยู่อยู่
ย้ายย้อนฐานไป
กดมัน
อือหือ
เฮ้ย
โอ้ยไม่รอกูเลย
รอพี่น้อยไปตาย
โกรธเว้ยเนาะ
โกรธเว้ย แม่งพิมพ์มาโกรธเว้ย
จำระวังมันลอยหลังตัวนึงนะ
วิ่งมา พี่ไอ้ข้างบน
อุ้ย
อุ้ย
เฮีย
พี่น้อยคาเฟ่คาเฟ่พี่น้อย
ผมสะดุ้ง
มาแล้วก็ไม่บอกกูเลยนะ
เดี๋ยวว่าจะบอกพี่ผมยังบอกตัวเองไม่ทันเลย มันถึงไม่ก็ยิงผมว่า
เฮ้ยพี่ไอ้
ว่า
ชายหนุ่มผิดหวัง ใบหน้าสาวที่คบมากกันมากว่า4 เดือน
น้อยตรงเคาน์เตอร์อะมันยังไม่รู้เลยน่ะ เออ
หลังเจอตัวจริงตัดสินใจกระโดด ตึกชั้น 4จากห้างสรรพสินค้า
อุ้ยโดนว่ะ
แนวขึ้นแนวขึ้น
ไอ้เหี้ย
โอ้ยมีถั่วไหมยิงเกี้ยงเลยเนาะ
สีระวังนะ
L น้อย
เห็นแล้วนะ
น้อยห้องไม้
ลูกสองบนตัวนึง
เฮ้ยหน้าหลุด
เฮ้ยอยู่บนห้องไม้
เอาเด้เอาเด้เอาเด้
ห้องไม้
พี่น้อยก็ไม่หลบอ่ะ
พี่น้อยโคตรห่วงระเบิดอ่ะ
มันติดมืออะไม่รู้เป็นอะไร
อย่าไปยืนแลกกับมันอย่างนั้นเลยพี่เสียเปรียบ
บอกแล้วน้อย น้อยชอบถือระเบิด
มันอยู่ข้างบนมันได้เปรียบมันมีที่บังอ่ะ
เวลานอนนอนกำไข่เลย
เอาโอโอเลย
มาแล้วเต๋
อย่าซ้อนเขา
ใส่
เอเป็นไงแชมป์เงียบเลยเหรอ
เอลมาแล้ว
ผมนี่เรียกเพื่อนมาดูเลยครับ
ผมนี่เรียกเพื่อนมาดู
<laughs>
ผมนี่ยืนรอเลย
ไอ้พวกนี้มันเอามาจากไหนวะมันผมไม่เข้าใจว่ะ
เพจผมนี่ลุกขึ้นเลยอะไร
มันเป็นเพจ
มันมาจากมุกนครเรื่องไอ้
เหรอ ผมนี่แรป
เป็นหลังเอหลังเอ
แสบสนิทสีใส่หน้าเว้ย
มันชื่อผมนี้ครับมันชื่อผมนี้
ผมนี่แรปเลยครับ
<laughs> ผมไม่เข้าหมดเซียนยังมีเลยเนี่ย
เออ
<laughs> เอ้ยจริงอ่ะ
ผมเห็น
เออมี
เอาโหมดเซียน ล้ำว่ะ
เป็นนารูโตะอ่ะโอ้โหเอ้ยข้างหลังหลังมีขึ้นมาแล้ว
แรปเต็มเซิร์ฟเลยเฮีย
อุ้ย ขึ้นอุโมงค์เหรอ
อยู่บนบีอยู่บนบี
ตะกี้ไอ้ดูอยู่ไหมฮะ
ผมดู L พี่ดูยาวอยู่เนี่ยเหรอ
ใช่
ผมอยู่กล่องสามอะผมต้องดู L
ทำไมไม่เห็น
ผมนี่ยิงขาหักเลย
เอสอง
ตายเบย
ตายเบยบอก ขึ้นมา
คนสองยาว
แม่งใส่ใหญ่เลยตับตับตับเลย
กูสองตับรวด อ๋อกูอยู่ตรงนี้กูมองไม่เห็นเลยถ้ามันวิ่งเข้ามา
หลังเอวะ
เฮ้ยพี่ไอ้หลังนะผมเหลือ20นะ แม่ง
ต่อมาแล้วบอก ถ้าผมไม่พกบอมนี่จะว่าผมไหมเนี่ย
เฮ้ยระเบิด
อะไรนะตี
ถ้าบางทีใช้พกบอมนี่จะว่าไหมเนี่ย
อ้าวมันเปิดพกเหรอ
ครับมันยิง
ยิง
โง่
ยิงแม่ง
หลังเอยังอยู่เว้ย
ได้ไหมแชมป์
ไม่ได้ไม่ได้
แค่ไหนแล้ววะ
ไหนไหนทางขวา
ตีหน้าห้องมีนะ
อยู่หลังเอไอ เจอยัง อะไรเงี้ย
เฮ้ยมีเจ็บแล้วพี่น้องมาเลย หมดแล้วแหละ ทางเอนั่นแหละทางเอนั่นแหละ
กูจะเอามีดสับส่องใส่กูเลยฮะ
มันไก่ไหมวะ
เอ้ามาด่ากูด้วย
แต่มาแชมป์
ด่าเขาทำไมอ่ะตัวเองเล่นไม่ได้
เฮ้ยเอาเลยพี่
เฮ้ย เบาวะ
ปาระเบิดรอ
เดี๋ยวไปถึงฐานแล้วล่ะ
วิ่งยาว
วิ่งมาตรงกลางแล้วเฮ้ยตรงไหนวะ
ไกล
เฮ้ยเหี้ย
ตรงไหนไอ้
เออเห็นแล้วเห็นแล้วอยู่บนฐานอยู่บนฐาน ลูกสอง แม่งนั่งเนียนที่ผ่ายอะ ไอ้เหี้ยเสร็จ โอ้ย <laughs>
<laughs>